สวัสดีค่ะ พบกับ Hi STRAY'CATS กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วใน Challenge 22 Day Create a Sim Challenge นะคะ เป็น Challenge ที่ให้เราสร้างซิมตามโจทย์ให้ครบ 22 วันนั่นเองค่ะ ซึ่งยีนก็ได้ทำไปแล้วนะคะ ในวันที่ 1 ซึ่งเป็นโจทย์สร้างซิม 1 สีสีใดสีหนึ่งนะคะ เราก็ได้ทำทีมไปเนาะ ส่วนวันนี้โจทย์ของ Challenge ก็คือ Animal นะคะ เป็นการสร้างซิมในธีมสัตว์นั่นเอง หมายถึงว่าให้สร้างคนในธีมสัตว์ เช่นหมาแมววัวอะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบ ซึ่งวันนี้นะคะ ยีนได้เลือกเป็นแมวนะคะ เพราะว่ายีนเนี่ยได้เลี้ยงแมวไว้2ตัวนะคะ ชื่อมิโซะกับโซบะ แต่วันนี้เราก็ต้องสร้างแค่ตัวเดียวเนาะ เราก็เลยเลือกเจ้าโซบะมานั่นเองค่ะ เป็นแมวส้มนิสัยแบบซนมาก แบบมากไม่ไหวแล้ว ก็คือเป็นแมวพันธุ์ไทยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าไทยแท้หรือเปล่า เพราะว่าเราอะไปขอมาจากเพื่อนสนิทคนนึงนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เจ้าโซบะเนี่ยเป็นแมวสีส้มออกครีมๆเนาะ เขาไม่ได้แบบว่ามีสีแบบไปทางใดทางหนึ่งอะ คือส่วนล่างเขาก็จะเป็นสีขาว ส่วนบนเขาจะเป็นสีส้ม คือแบบมันคับๆเปิดๆกันไป ก็จะ พยายามทำออกมาให้ได้น่ารักมากที่สุดสมกับเป็นเจ้าโซบะนะคะ มา เรามาเริ่มจาก ปรับโครงสร้างร่างตัวละครกันดีกว่าค่ะ โอเค เราก็ปรับตัวของซิมเราได้แล้วนะคะ เจ้าบะเนี่ยจะเป็นแมวที่ไม่อ้วนแล้วก็ <laughs> ไม่ผอมเกินไปเนาะ ก็เลยพยายามที่จะไม่ให้มีซิกแพคมากเกินหรือว่า ผอมเกิน อ่ะ โอเค ได้ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็มาปรับโครงหน้าของเจ้าโซบะกันดีกว่าค่ะ โอเค ก็โครงหน้าก็ ถือว่าพอใจใน ระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก็คิดว่าน่าจะ <laughs> สร้างมาในแบบว่าออกแนวแบบเกาหลีเกาหลีจีนอะไรอย่างนี้หน่อย เพราะว่าบะเนี่ย <laughs> มันหน้ากลมๆเนาะ แล้วก็ดูแบบว่าจุมุจุมิมาก โอเค ต่อไปนะคะ เราก็มาเลือกคิ้วกันดีกว่า ผู้ชายเนี่ย คิ้วของผู้ชายโดยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นคิ้วแบบว่าหนาๆหน่อย ไม่ได้แบบว่าเป็นทรงแบบจัดทรงแบบสวยงามเหมือนผู้หญิงนะคะ แบบบางๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่แบบนั้น ด้วยความที่เจ้าโซบะเนี่ยเป็นแมวส้ม กึ่งส้มดีกว่า เราจะไม่เรียกแมวส้ม เราเรียกว่าแมวกึ่งส้มนะคะ ก็เลยจะคิดว่าน่าจะให้เป็นผมเนี่ยเป็นสีออกทองทองหน่อย ทองทองครีมครีมอะไรอย่างงี้ ก็จะให้คิ้วเขาเนี่ย เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อย เพราะว่า เวลาเราย้อมผมหรือว่าทำสีผมอ่อนเนี่ย สีคิ้วเนี่ยไม่ควรเข้มกว่า ผมนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราดูเนี่ยหน้าแปลกๆ ประมาณนี้ อยากให้เป็นแบบว่าผู้ชาย ตาตี่แล้วก็แบบว่า มีความสองชั้นหลบใน ก็คือเป็นตาสองชั้นแต่ว่า ไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้นนะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวขอปรับทรงดวงตาก่อนเนาะ ต่อไปเราก็จะมาจัดทรงจมูกกันนะคะ จมูกเนี่ยจะคิดว่าไม่โด่งมากเกินไป เพราะว่าเจ้าบะแอบดั้งแบบนิดนึง โอเค ต่อไปเป็นปากนะคะ ปากเราว่าทรงเนี้ยโอเคนะ แค่ปรับนิดๆหน่อยๆ งั้นขอปรับก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเค เจ้าโซบะเนี่ยเวลาแบบว่าได้เล่นของเล่นหรือว่า ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอะค่ะ ปากเขาจะเป็นแบบ อารมณ์เจาะ <laughs> นิดๆ คือไม่รู้ทำไมเราแบบว่าทำได้ตลกมาก แล้วก็แบบไม่เคยถ่ายทันสักที คือเวลาแบบชอบในการเล่น ของเล่นแมวมากๆ เขาก็จะทำปากอารมณ์เจาะ แล้วเขาก็จะแบบมีความสุขในวันนั้น ทั้งวันเลยนะ คิดว่า หน้าแบบนี้แหละโอเคเลย เราขอใส่สกินหน่อยเนาะ เรียบร้อย คิดว่าแบบนี้โอเคแล้วนะคะสำหรับยีน รู้สึกว่าไม่ได้ ผิดแปลกอะไรไป อ่ะ ต่อมานะคะ เรามาเลือกทรงผมกันดีกว่าค่ะ ทรงผมของเจ้าโซบะเนี่ยก็ ยีนคิดว่าน่าจะให้เป็นออก ส้มอ่อนนะคะ เพราะว่าให้เหมือนสีขนเจ้าโซบะเลย แล้วก็อยากได้เป็นผมที่ <laughs> กึ่งยาวกึ่งสั้น ไม่สั้นเกินไป แล้วก็ไม่ยาวเกินไป เพราะว่าเจ้าบะเนี่ยเป็นแมวที่แอบมีขนยาวนิดนึงนะคะ เขาเหมือนแบบว่าแอบลูกเสี้ยวอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ไทยแท้ แท้จ๋าอะไรขนาดนั้นนะคะ เฮ้ย อันนี้โอเคเลยนะ ทุกคนว่าไง ทุกคนโอเคไหม ทุกคนโอเคเราโอเค เนี่ยมันจะไปแดงเลย ความส้มอยู่ไหนลูก มีแต่สีออกน้ำตาลน้ำตาลแฮะ เอ๊ะ เฮ้ย อันนี้ เฮ้ย อันนี้ก็ได้อยู่นะ ทำเล่น มันทองจ๋าไปหรือเปล่านะ หรือจะยังไง เฮ้ย ได้อยู่ มันสามารถปรับผมข้างในให้มันเป็นสีอ่อนกว่านี้ได้ไหมเนี่ย มันไม่สามารถปรับผมข้างในได้ แต่ไม่เป็นไรหรอก <laughs> พยายามอยากได้ทรงผมนี้มากก็คือ อ้างไปเรื่อย โอเค ยีนคิดว่ายีนน่าจะ ใช้ทรงผมนี้นะคะ ถึงมันจะออกทองหน่อยแต่ก็ พอถูไถได้ โอเค เอาตามนี้แล้วกันค่ะ <laughs> ก็ต่อมาเรามาแต่งหน้ากันดีกว่า เจ้าบ่าเนี่ยเป็นแมวที่มีตาสีส้มนะคะ เราก็จะให้ เขาตาสีส้มเหมือนกับตัวจริง ส่วนอายไลเนอร์เนี่ย เราก็จะแต่งแบบ ให้เหมือนไม่แต่ง ค่ะ โอเค อันนี้แหละให้ดูเหมือนเป็นธรรมชาติมากที่สุด ส่วนตา เราอยากได้ตาเฉียวๆ เพราะแมวเนี่ยจะมีความตาเฉียวนิดนึงเนาะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นแก้มนะคะ แก้มเราก็อยากได้แบบว่า แบบมีกะนิดๆ เพราะว่าโซบะเนี่ยหน้าเขาเนี่ยแอบมีจุดๆ <laughs> เหมือนกะขึ้นหน้า โอเค นี่แหละ ส่วนลิปสติก เจ้าบะเนี่ย จมูกกับปากเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ เราคิดว่าน่าจะให้เขาเนี่ยทาสีชมพูแบบธรรมชาติ โอเค วันนี้นี่แหละ โอเค เราก็แต่งหน้าให้เขาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเครื่องประดับเนาะ เจ้าบะจะเป็น แมวที่ค่อนข้างแสบๆซนๆหน่อย เราก็จะให้เขาแบบ เจาะหู ดูกากัน ดูเป็นแบบผู้ชายแบบ โซคิ้ว เป็นแมวก็ต้องมีหูใช่ไหม เราก็จะใส่หูให้เขานะคะ มันมีสีส้มไหมนี่ มันมีแต่หูฟังแมวเป็นสีชมพูอ่ะ อนุโลมได้ไหม ถึงเจ้าบ่าจะหูเป็นสีส้มก็ตาม แต่คิดว่าแบบนี้น่ารักอยู่นะ เหมือนแบบเป็นเกมเมอร์นิดๆเนาะ โอเค เราก็ต้องใส่ ต่างหูให้เขานะคะ นี่ อันนี้ เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นไม่เป็นไร เอ้ย อันนี้ก็ได้นะ อันนี้ดีกว่า โอเค เราอยากให้บาใส่แว่นน่ะ มันจะดูเยอะไปไหม ไม่หรอก ไม่มั้ง ไม่เยอะมั้ง พยายาม ปลอบใจตัวเองสุดฤทธิ์ เพื่อให้ได้แว่นอันนี้มา ใส่แบบพอพิธีไม่มีเลนด้วย ดู โอ้ อันนี้ก็ได้นะ แต่ว่า ทุกครั้งที่ ลังเลก็จะมีแต่คำว่า แต่ว่าเราอยากได้สีขาวใช่ อันนี้แหละ โอเค ได้อยู่ สร้อยใส่ดีไหม บ่าเนี่ยจะใส่ เรียกว่าอะไรนะ ปลอกคอ แต่ว่าบ่าจะเป็นปลอกคอสีแดง เออ นี่แหละ ไม่มีกระดิ่งหรอ น้องวัว อันนี้ดีกว่า เพราะบ่าเนี่ยใส่ปลอกคอสีแดง เออ โอเค ยีนขอปักหลักอันนี้ละกัน ต่อมานะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าของเจ้าโซบะนะคะ จะบอกว่าโซบะเนี่ย เป็นแมวสีส้มใช่ไหม แต่ ยีนเนี่ยชอบซื้อเสื้อผ้าสีแดงให้เพราะว่ามันดูเด่น แต่ว่าเราจะ ให้ตัวละครเราอะใส่ชุดออกแนวสีส้มเนาะ เพราะว่าจะได้ตามสีขนไปเลย เฮ้ย มันดูกลายเป็นแมวสีแดง <laughs> ดูแปลกๆ โอเค เรามาหาชุดดีกว่า เฮ้ย แต่ก็แอบได้อยู่นะ หรือว่า สร้อยคอเราจะเปลี่ยนเป็น ใส่ อย่างเงี้ย ไหม เอางี้ดีกว่า เออ บะใส่ปลอกคอสีแดง โอเค โอเค ยินตัดสินใจได้แล้วนะคะ ว่าจะเลือกเป็นชุดไหมพรมนะคะ เพราะมันทำให้ดูแบบว่า ขนหนาอะไรอย่างนี้ คือคิดไปเอง <laughs> อ่ะ ต่อมาเรามาเลือกกางเกงกันดีกว่าค่ะ กางเกงขาสั้นดีไหม รู้สึกว่ามันดูกระฉับกระเฉง เหมาะกับเป็นเจ้าโซบะดี เพราะโซบะเนี่ยชอบวิ่งเล่นใช่ไหม มันจะทำให้ดูแบบว่า ทะมัดทะแมงมากขึ้น โอเค ยินว่ายินเลือก กางเกงอันนี้ดีกว่า เพราะว่า มันดูเหมาะกับเขาดีนะคะ ต่อมาก็เป็นรองเท้า รองเท้าก็อยากได้เป็นสีออกแบบน้ำตาลอ่อนนิดนึง อันนี้ดีไหมอ่ะ เอ้ย อันนี้ได้เลย อันนี้แหละ ใช่ เอาอันนี้แหละ ใช่ หรือว่ามันมีรองเท้าที่มันเป็น หัวแมวไหม เห็นแต่แบบหัวกระต่าย ไม่น่าจะมี โอเค งั้น เราเอารองเท้าอันนี้แหละ ไม่ใส่ถุงเท้าดีกว่า เอ๊ะ หรือว่าใส่ดีนะ ใส่ดีกว่า เพราะว่า โซบะเนี่ย เท้าเขาเป็นสีขาวนะคะ นี่ ก็ให้เขาหน่อย โอเค น่ารักมาก ใส่แหวนไหม ใส่แหวนไหม หรือยังไง ไม่ใส่ดีกว่า <laughs> ไม่ใส่แหวนดีกว่า เล็บออกยาวๆหน่อย ขอเล็บหน่อย เล็บต้องเป็นสีขาว เล็บยาว สมกับเป็นแมว โอเคค่ะ อุ๊ย ก็หล่ออยู่นะ ทำเป็นเล่น ได้นะ เจ้าแมวเหมียว แต่ว่ามันก็ไม่ได้แมวออกแมวขนาดนั้น <laughs> เพราะว่าเหมือนแบบมอดเสื้อผ้าหน้าผมอะไรมันยังแบบไม่พร้อมแล้วเราก็รู้สึกว่า มันหายากมากนะคะ เราได้มาแค่นี้อะเนาะ อย่าว่ากันนะ ว่าหล่ออยู่นะ เจ้าโซบะที่เป็นคนเนี่ย ทำเป็นเล่นไป เอ้ย โอเคค่ะ ก็ Challenge 22 Day Create a Sim Challenge วันนี้นะคะ เป็นวันที่2เนอะ เราก็ได้ทำเป็นแมวนั่นเองนะคะ ก็ถ้าไม่ถูกใจใครก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม Challenge นี้ในโจทย์วันต่อไปเนาะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ